กศน.อำเภอวังน้ำเย็น ภายใต้การบริหารงานของนางอารี ลิวัฒนกิติ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวังน้ำเย็น มอบหมายคณะครูจัดกิจกรรมส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ส่งเสริมทักษะพัฒนาอาชีพรูปแบบกลุ่มสนใจหลักสูตรไม่เกิน 30 ชั่วโมง อาทิ หลักสูตรการทำไข่เค็มสมุนไพร
ณ หมู่ 13 ตำบลวังน้ำเย็น อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว
หลักสูตรการทำเดคูพา
ณ บ้านตาหลั่งใหม่ชัยพัฒนา ตำบลตาหลั่งใน อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว หลักสูตรการทำบาร์บีคิว ณ หมู่ 1 บ้านค่ายเจริญ ตำบลคลองหินปูน อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว
ส่งเสริมทักษะพัฒนาอาชีพรูปแบบกลุ่มสนใจชั้นเรียน วิชาชีพหลักสูตร 31 ชั่วโมงขึ้นไป อาทิ หลักสูตรการสานเปลเส้นปอ
ณ หมู่ 9 บ้านวังเทพนิมิตร ตำบลวังน้ำเย็น อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว
หลักสูตรการสานตะกร้าจากเส้นปอ
ณ หมู่ 9 ตำบลวังน้ำเย็น อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว
หลักสูตรการเพาะเห็ดนางฟ้า
ณ หมู่ 28 ตำบลทุ่งมหาเจริญ อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว
หลักสูตรการเพาะพืชสมุนไพรต้านภัยโควิด-19
ณ กศน.ตำบลตาหลั่งใน อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว และหลักสูตรช่างเชื่อม ณ กศน.ตำบลคลองหินปูน อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว
เพื่อนำไปสู่ผลิตภัณฑ์ชุมชน เพิ่มมูลค่าสินค้า upskill และ reskill ส่งผลให้ผลิตภัณฑ์ได้รับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน และนำผลิตภัณฑ์จำหน่ายในรูปแบบออนไลน์ OOCC ในแต่ละตำบล ทั้งนี้ กศน.อำเภอวังน้ำเย็น ได้นำผลิตภัณฑ์ชุมชนร่วมแสดง เพื่อต้อนรับนางสาวตรีนุช เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในงานโครงการบูรณาการการพัฒนาทักษะวิชาชีพ กับการเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนอาชีวศึกษา Fix It จิตอาสา ณ เทศบาลเมืองวังน้ำเย็น และนางกนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจนักศึกษา และครูกศน.อำเภอวังน้ำเย็น ในการจัดกิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ณ กศน.ตำบลวังน้ำเย็น อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว